วันนี้นะครับจะมารีวิว วิธีการตรวจเช็คคอยล์จุดระเบิดของรถยนต์ของเรานะครับ ว่าคอยล์จุดระเบิดรถของเรานี่ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ รถของผม Honda Civic FB นะครับ มี 4 สูบก็จะมีหัวเทียนอยู่ 4 ตัว มีคอยล์จุดระเบิดอยู่ 4 ตัวนะครับ เนื่องจากว่า ได้ศึกษาดูว่า ถ้าคอยล์จุดระเบิดมีปัญหาหรือหัวเทียนไม่ทำงานสูบ รถของเราก็ไม่ทำงานตามไปด้วยครับ อาการก็จะมี เครื่องสั่นนะครับ ขี่แรงสัก 100 นี่ก็จะเครื่องสั่นครับ หมายถึงว่าคอยล์จุดระเบิดมีปัญหา ตัวใดตัวหนึ่งสูบก็จะไม่ทำงานครับ ถ้าสูบไม่ทำงาน 1 สูบเครื่องยนต์ก็จะสั่นนะครับ วันนี้ได้ไปศึกษาวิธีการตรวจเช็ค ว่าคอยล์จุดระเบิดหรือว่าหัวเทียนของเรานี้ทำงาน ครบ 4 ตัวหรือเปล่านะครับ เริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ถอดฝาครอบเครื่องยนต์ออกนะครับ ก็จะมี กิ๊บล็อกตรงนี้นะครับ 1 2 ก็มี ลูกยางยึดตรงนี้นะครับ ก็งัดขึ้น แล้วก็ถอดออกครับ แล้วก็ต้องมี ลูกบล็อกเบอร์ 10 ลูกบล็อกเบอร์ 10 หรือประแจเบอร์ 10 มีอยู่ 4 จุดนะครับ 1 2 3 4 ขันน็อตทั้ง 4 ตัวออกนะครับ พอขันน็อตออกทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ ก็ดึง ขึ้น แบบนี้ได้นะครับ ทั้ง 4 ตัว
เขาพูดเลยนะ
หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เราจะตรวจเช็คว่า คอยล์จุดระเบิดหรือหัวเทียนของเราเสีย หรือเปล่านะครับ ก็ต้อง เอากลับเข้าที่เดิมก่อนครับ
ไปมาบ่มีอันสวนให้
ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วครับ สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ ดูว่าอาการของเครื่องยนต์นี้ปกติหรือเปล่า
มาทางนี้เลยเนาะ
เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เลยดีกว่าครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานปกติ ของผมได้ตรวจเช็คไปแล้วครับ ของผมปกติทั้ง4ตัวนะครับ ถ้าดึง คอยล์จุดระเบิดตัวใดตัวหนึ่งออกแล้วเครื่องยนต์ สั่นแสดงว่า ตัวนั้นทำงานปกติ ผมจะลองดึงตัวที่1นะครับ ดึงออกแล้วมีอาการ เครื่องยนต์สั่น แสดงว่าตัวนี้ ไม่ได้เสียนะครับ คือทำงานปกติ ตัวที่2ถอดออก เครื่องยนต์มีอาการสั่นจะดับนะครับ แสดงว่าตัวที่2ปกติ ตัวที่3ลองดึงออก เครื่องยนต์มีอาการจะดับนะครับ แสดงว่าตัวที่3ปกตินะครับ เมื่อใส่กลับเข้าที่ก็ มีอาการปกติ ตัวที่4นะครับ ถอดออก เครื่องยนต์มีอาการ จะดับนะครับ แสดงว่าตัวที่4ก็ทำงานปกติ วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่าคอยล์จุดระเบิดของรถของเราทั้ง4ตัวมีปัญหาหรือเปล่า ก็สามารถบอกได้ว่าหัวเทียนก็ทำงานปกติ